พี่ไหวอย่าฝืนก็ได้
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวป๊อปไม้นะครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับกลับมาอีกแล้วนะครับ กับเสียงใครวะ อี พีสี่
อีพี สี่
คราวนี้เรามาฟังเสียงใครกันครับเนี่ย
วันนี้นะคะเราจะให้มาฟังเสียงว่าใครคือ ASMR ตัวจริงค่ะ
บอกเลยคลิปนี้หลับทั้งคนเล่นคนดู
มีพี่เติร์กพี่เหว่งเปล่าเพราะว่าเคยมีคลิปอยู่ใน ASMR
ไม่ไหวนะ ASMR นั้นพี่ดูพี่ก็หลับไม่ลง
โอเคแล้วรู้จักคนที่ทำ ASMR คนไหนบ้างไหมคะแต่ละคน
ถ้าของคนไทยพี่ก็รู้จักน้องเดีย เดียลองอย่างเงี้ยใช่ไหม
ที่เขาเป็นนักร้องด้วยใช่ไหมที่เขาชอบร้องเสียงดิสนีย์อ่ะ
ใช่ใช่
ผมเคยดูอันนึงที่เขาเอาอะไรนะเอารองเท้ามาตีกลอง
อ๋อ
ตีตีจนกว่าคุณจะหลับ
ที่แบบ ตีเอออันนั้นอันนั้นเขาทำเอาฮาคุณน้ำชา มีน้องมิ้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ก็จะมีของ
ผมรู้จักน้อยอะเอาง่าย
ของคนไทยมีหลายคนอยู่
เออเออก็รู้จักน้อย
มีหลายคนอยู่ เพราะว่าผมอาศัยบุคคลเหล่านี้ช่วยในการนอนหลับอยู่เป็นประจำ
ๆอ๋อ
อ๋อ
เสียงใครวะ อี พี สี่ กับการทายเสียงใครคือ ASMR ตัวจริง กติกาจะแบ่งออกเป็น สาม รอบ โดยรอบแรกจะให้แต่ละคนแนะนำตัวแบบ ASMR รอบที่ สอง โชว์ทำเสียง ASMR ของตัวเอง รอบสุดท้าย แต่ละคนสามารถถามคำถามกับ ASMR ปริศนาได้ทุกคน คนละหนึ่งคำถาม แล้วเลือกหนึ่งคนที่คิดว่าเป็นตัวจริงเท่านั้นค่ะ ค่ะพร้อมแล้วปิดตาเลยค่ะ
อ๋อเริ่มเลยมาโอเค
เอาให้ไม่เห็นจริงๆนะคะทุกคน
ไม่เห็นจริงๆไม่เห็นจริงไม่ได้หรอก
ครับ อันนี้ก็หมวกเลยครับ
แต่ละคน
ยังหนาไม่เห็นเลยอยู่แล้ว
เอ้ยไม่ได้เอ้ย โอเคห้ามโกงนะคะอ่ะทั้งสี่คนค่ะเปิดตาเอ้ยเปิดกล้องค่ะ
คนเกือบเปิดแล้วเมื่อกี้
เกือบเปิดแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> แบบเอ๊ะใช่เราปะวะ
เดี๋ยวเริ่มกันที่กอไก่ก่อนเลยนะคะ
ฮัลโหลค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับหนูนะคะทำ ASMR อยากให้ทุกคนหลับสบาย อยากให้ทุกคนผ่อนคลาย ขอบคุณค่ะ
ทำไมผมรู้สึกว่าไม่ไม่ไอป๋าก็ไอหมีวะ
ดูฝืนๆเนาะคนเนี่ย
แล้วเขาเขียนแทนตัวเองว่าหนูด้วยปะ
เออ
ทำไมมันเหมือนรู้สึกเหมือนมาจากแถวๆบางละมาด
อ่ะต่อไปค่ะคุณขอไข่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ASMR ขอไข่
วันนี้จะมาทำให้ทุกคนนอนหลับกันนะคะ
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ดูมีความโปร
เฮ้ย
อันนี้ดูมีความโปร
เออใช่ใช่
เฮ้ยแต่เสียงเหมือนพี่ฝ้ายเลยอะ
ก็คือ
เออ
ไม่นะ
พี่ฝ้าย
อะไร
ครับ
นั่นเอง
นั่นเอง
ตอนแรกคิดว่าเป็นพี่เซน
ไม่ใช่เนาะ อ่าอ่าอ่าไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้
โอเค
อ่ะต่อไปคุณคอควายค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคน มานอนหลับฝันดีกันนะคะ จุ๊บจุ๊บ
โอ้โฮ ไอ้หมี
พี่หมีหรือพี่ป่าก็แน่เนี่ยคนเนี้ยน่าจะสองน่า
อีกแล้วเหรอ
ไอ้
จะอยู่สองอย่างเนี่ย ตอนแรกนึกว่าพี่เติร์ด
<chuckles>
รู้เลยเหรอคะเนี่ย
เออนี่ก็คิดเหมือนว่าคิดว่าเป็นพี่เติร์ดแต่ไม่รู้อันนี้เดาเดาเดา
อ่ะต่อไปคนสุดท้ายคุณงองูค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณงองูนะคะ ถ้าใครไม่ง่วงเดี๋ยวหนูทำให้ง่วงเองค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
อันนี้ก็ดูแบบว่านุ่มนิ่มนะ
เออ อืม อันนี้ก็ดูมีความเป็นไปได้
อืม
อืม
ดูโปรนะเสียงเสริง อ่ะโอเคทั้งสี่คนปิดกล้องค่ะ อ่าป๊อปไม้เปิดตาได้ค่ะอ่ะวิเคราะห์กันเบื้องต้นก่อนสิ
พี่ปอง ผมมาคิดแบบคิดว่าขอไข่กับงองูอาจจะใช่เพราะอย่างแรกเลยไมค์เขาอะดูเหมือนจะเป็นไมค์ที่
อืม
เออ
มีคุณภาพโดยเฉพาะงองูเสียงลมกระแทกไมค์น้อยมากนะพี่
มี
กอไก่เนี่ยเสียงแบบพับพึบพับพับพับอย่างเงี้ยเลย
เออส่วนคอควายเนี่ยไม่พี่ป๋าพี่หมีก็พี่เติร์ด
อืม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโหวตพี่เติร์ดเลยอันเนี้ยรู้สึกเหมือนแบบเป็นพี่เติร์ดอะมีความได้ยินเนื้อเสียงเบาๆอะ
<chuckles> ใช่
ตอนแรกอะพี่ก็คิดว่าพี่เติร์ดแต่พอไปมาเสียงอีกคนนึงที่เสียงคล้ายๆก็พี่ป๋า
อืม
เวลาดัดเสียงอะไรเงี้ย
เสียงมันเหมือนแบบเปิดดูคลิปเทพลีลาหรือบางละมาด <chuckles> เสียง เสียงมันไม่เหมือนเปิดดูคลิป ASMR
เวอร์ชั่นแบบว่ากระซิบ
แต่กอไก่อะผมอะคิดว่าเป็นใครรู้ไหมพี่
ใคร
คิดว่าเป็นนัท
นัดเราเองเนี่ยเหรอ?
ตอนแรกผมไม่คิดเป็นนัทเพราะว่าก่อนถ่ายอ่ะมันทักมาหาผม <laughs> บอกว่าพี่ปองตอบไลน์ผมหน่อยจะถามเรื่องเสียงอาจจะคิดว่ามาถ่ายอันนี้หรือเปล่า
อ่
<laughs>
อ๋
า
อยู่ๆมาถามเรื่อง sound
อ๋อมี มี
อ
ทำไมก็งงเอ๊ะจะทำอะไรวะเก็บข้อมูลวะ
ข้อมูลเพิ่มเติม
อ๋อ ไม่หรอก ไม่น่าจะใช่หรอก นี
<laughs>
่
อันนี้ก็คือวิเคราะห์เบื้องต้นอาจจะยังไม่ให้ตอบอ่ะเดี๋ยวฟังรอบที่สองก่อน
อ่า
โอเค
ครับผม
โอเคครับ
รอบที่สองนะคะจะให้แบบโชว์ ASMR โอเคปิดตาได้ค่ะ
อืม
ไม่เห็นนะคะโอเคทั้งสี่คนเปิดกล้องได้เลยค่ะ อ่าคุณกอไก่ค่ะ
ตอนนี้ อยู่กับ ASMR ที่จะทำให้คุณหลับ และผ่อนคลาย
ตลกอ่ะ
นี่ทำอะไรครับ
<laughs>
<chuckles>
โอ้ยเขียวเขียว
เคี้ยว เคี้ยว หัวเราะอีก <chuckles> เคี้ยวแล้วยังจะหัวเราะอีก โอ้ ปิดฝา ปิดฝา
อ๋อนึกว่าเสียงถุย
<laughs>
โอ้ยมีเทน้ำเท
เออ
น้ำคงน้ำแข็งมาครบ
คนน้ำแข็งหรือเปล่า
เออ
โอ้
โอ้โหโอ้โห
แตกแล้วมั้งอ่ะ
ค่อยๆนะเทค่อย
โอ้โอ้ท่านนะอภิวาทนะสีดีสนิจังวุฒะไม่ไม่ใช่แล้วนั่นกรวดน้ำ
ๆ
อิ่มโอ้โห
เฮ้ยผมว่าไม่ใช่นัดและเสียงไอใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ไม่
อาจจะเป็นพี่หมีไม่ก็เฮ้ยหรือพี่หมีวะ
มีหรือป๋าไม่ใช่ชัวร์ๆแล้วถ้า
ไม่ใช่
ถ้ากูนอนอยู่นี่กูสะดุ้งตื่นตลอดอ่ะ
หรือเขาจะแกล้งเราได้ไหม
อืม
นั่นน่ะสิ
อืม อืมดูดอืม
โอ้
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่หมีพี่หมี
เฮ้ยมี มีเนื้อเสียงนะเนี่ย
พี่หมี
อืม
เออ
พี่หมี
นั่น <laughs> ทำมาเอง
อันนั้นนะ
พอ พอรู้ว่าไม่ใช่นี่เล่นใหญ่เลยนะ อ่าขอบคุณคุณหมีครับ
ขอบคุณครับ
<laughs>
ขอบคุณครับ
อ่าเอาปิดปิดไมค์ด้วยค่ะคุณกอไก่คุณขอไข่ค่ะ
อื้อฮือ
อันนี้ดูโปรนะ
อืม
อื้อฮือโอ้โฮอันนี้ฟีลดี
<laughs>
อื้อฮือ
เฮ้ย
อันนี้คือน้ำหนักมือดีมาก
อันนี้คือเสียงอะไร <chuckles>
เหมือนเขาไขอันนี้เขย่าขวดสเปรย์อะไรอย่างงี้ขวดน้ำยาอะไรสักสิ่ง
ผมนึกว่าเอามือตีน้ำอันนี้แบบวักวักวัก
แล้วเดี๋ยว อืม
อุ้ย
นี่ฉีดสเปรย์ฉีดสเปรย์
เออสเปรย์สเปรย์
อืม
อ้อ
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ดูโป๊เนี่ย
เออ
อือฮึ
อันนี้คือเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ <chuckles>
อันนี้อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ทำอย่างนี้เหรอ
หวีเหรอ
เฮ้ย
เอาหวีหวีอะไรอย่างงี้เหรอ
โอ้ยรัวรัว
เออรู้สึกผ่อนคลายครับ
โอเค
อืม
เรียบร้อยคุณขอ
เฮ้ยตบมือตบมือให้คนนี้เลย
อ้อ
ต่อไปคุณคอควายค่ะ
มาแล้วกินขนมอีกคนนึงละ <chuckles>
คอควายยืมของกอไก่มากอไก่มันนั่งอยู่ข้างๆอะ
แต่อันนี้ดูไม่รุนแรงเท่ากอไก่นะ
อืม
<chuckles> ดูไม่รุนแรงเท่าพี่หมี <chuckles>
<laughs> ก็แกอาจจะตื่นเต้นเป็นคนแรก
เอาหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
อ๋อ
อ๋ออ๋อ ข้าวของเขาใช้เหมือนของกอไก่เลยนะครับ โอ้โห
ทำในห้องน้ำหรือเปล่าเนี่ยฝาชักโครกหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย
ทำอะไร ทำอะไรโมโห <chuckles>
เขาตีอะไรอยู่
ทำอะไรวะ
เอาตี
เสียงตะเกียบเสียงตะเกียบ
เขาพยายาม create แล้วใช่ไหม <laughs>
ไม่ไม่ไหวอย่าฝืนก็ได้
อ่าโอเคเรียบร้อยค่ะคุณคอควาย อ่า เทคนิคเขาเยอะนะเห็นไหมคนเนี้ยอ่ะคนสุดท้ายค่ะคุณงองูค่ะ
โอ้ย โอ้ย
คนนี้ก็ก็ดีนะแต่ถือว่าเป็น ASMR ที่มือหนักนะ
อืม
อืม อืม
อืม
อาฉีดมีฉีดสเปรย์
อืม
อืมเป็นอืมเป็น ASMR สายมือหนักจริง
โอ้ย
อันนี้คือเสียงอะไรเขียนเหรอ
เป็นไปได้
หรือว่าอะไร
ๆอืมมันเขียนอะ
น่าจะแบบว่า
เอาอะไรมาเขียนบนกระดานอะไรอย่างเงี้ย
เหมือน
อืม
อืม
ขูดขูดอะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนี้น่าจะเคาะแผ่นอะไรสักอย่างที่มันหนักๆอะ
อืม
อืม
ปืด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 
อุ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
อันนี้ผมไม่เพลินนะอันนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนฟัง อี ดี เอ็ม ยังไงไม่รู้
<laughs>
มีเบส
ว่าคนนี้เดายากเว้ย
แต่ตอนตอนเสียงคนเนี้ยพูดอะก็คือแบบดูดีดูโปรมาก
อืม
อ่ายังไงคะอ่ะปิดปิดกล้องค่ะทุกคนโอเคเปิดตาได้ค่ะป๊อปไหม
ผมว่านะผมว่าคอควายปัดทิ้งไปเลย
ขอไข่
กอไก่เนี่ยปัดทิ้งเลย
ขอควายอยู่นั่ง กอไก่กับคอควายเนี่ยนั่งอยู่ใกล้ๆกันบ้านบ้านใกล้กัน
เออ ส่วน ส่วนที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นงองูนะเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
คือขอไข่เขาก็ดูโปนะแต่ผมรู้สึกว่าไมค์ของงองูอ่ะน้อยน้อยมากแทบจะไม่มีเลยแต่ขอไข่อะมีเลี้ยงมาตลอดเลยน้อยสัก
อืม อือฮึ อืม
นึกออกปะ
เฮ้ยแต่ผมเล็งขอไข่ว่ะคุณโต้
เอ้ามาฉีกอีกแล้ว
มาฉีกเพราะว่าในฐานะที่เรา <laughs> ใช้ ASMR กล่อมนอนบ่อยๆขอไข่เนี่ย
น้ำหนักมือใช่ไหม
ใช่น้ำหนักมือเขา smooth ครับ
อื
แต่ว่า
ม
งองูเนี่ยคือถือว่าเป็น ASMR สายมือหนักแต่ว่ามันก็มีนะ ASMR คนที่มือหนักๆเนี่ยผมก็เคยดูผมเคยเห็นของแบบของเกาหลีอะไรเงี้ยมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาแบบเป็นสายมือหนักเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยเล็งไปที่ขอไข่
เอ้ยอ่ะเอ้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยเล็งขอไข่แต่ว่าคือลังเลงองูมากเพราะว่าเอ้ยรู้สึกว่ากิจกรรมของคนงองูเขาทำอ่ะเขาแบบดู
ผม อ่า
create นะเขาแบบใช้
ใช่
อืม
อุปกรณ์รอบตัวจริงๆอ่ะเฮ้ยเราฟังแล้วอะไรทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออแ
อืม
ไอไอเสียงแบบบึงบึงบึงอะ
ต่ว่ารู้สึกว่าน้ำหนักมือขอไข่ดีกว่า
ลองเดาสิว่าคิดว่ากอไก่เป็นใคร
กอไก่อะพี่หมีแน่ๆเลย
ไม่หมีก็ป๋า
ไม่อ่ะสามคนน่ะไม่พี่หมีพี่ป๋าก็นัดอะอ่ะผมว่านะ
เออ
อ่ะแล้วขอไข่ล่ะคะ
ขอไข่อะตอนแรกรอบแรกที่ผมฟังเขาพูดเลยอะเสียงอะเหมือนพี่เซนเลยแล้วพอเวลามารอบสองพอเล่นนะปุ๊บรู้สึกว่าอุ้ยเขา
อืม
create จังเลยก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ใช่พี่เซนหรือเปล่าอาจจะเป็นคนอื่นที่คิดไม่ถึงแต่ก็น่าจะเป็นพี่เซนก็ได้นะเพราะว่ารอบสองเขาไม่ได้พูดเสียงเหมือนกัน
อืม
อ่ะแล้วคอควายล่ะ
ขอคน <laughs> ไม่รู้แต่รู้แค่ว่าเหมือนแบบเขาลืมว่าไมค์อยู่ตรงเนี้ยแต่ไปเล่นตรงเนี้ย <laughs> เสียงไม่ขาดขาดหายหายๆคือเหมือนเล่นให้ฟังได้ยินคนเดียว
ก็ถ้าเดาก็กอไก่ก็ไม่ป๋าก็หมีขอไข่พี่ว่าอาจจะตัวจริงคอควายอาจจะไอ้นัทงองูไม่แน่ใจ
อ่ะแล้วงองู ถ้างองูพี่คิดว่าไม่ใช่ตัวจริงอ่ะพี่ว่าเป็นใครเพราะว่าตอนที่เขาพูดทีแรกอ่ะผมอ่ะไม่คุ้นเสียงใครเลยในออฟฟิศอืมแล้วอีกอย่างคือไมค์เขาคุณภาพดี
อืม เหมือนกันไม่คุ้นเลย เฮ้ย
อืม
ไมออฟฟิศเราไงไอตัวที่ใช้กันอยู่ประจำอันนั้นก็ของดี
แต่ว่าสุดท้ายถ้าพูดใกล้อ่ะมันก็มีเสียงลมกระแทกพี่นกปะ
อืม อ๋อ
เออแต่อันเนี้ยมันไม่มีผมเลยสงสัยแค่นั้นเอง
อ่ะแล้วคิดว่าใครคือตัวจริงคะโอเคปิดตาได้ค่ะรอบสุดท้ายรอบที่สาม โอเคค่ะสี่คนเปิดกล้องได้เลยค่ะ อ่าโอเคเริ่มจากคุณกอไก่ก่อนมีอะไรจะถามไหมคะ
กอไก่ครับเอ่อที่กินไปเป็นโค้กหรือเป๊ปซี่ครับ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
<laughs>
<laughs> สำลักน้ำเปล่า
เมื่อกี้มาม่าติดคอ
หมีหมีชัดๆเลยเนี่ย
อืมเหมือนไม่มีเลย
ป้าเอง
ป่าเอง
อ๋อปลาเอง
ไม่ใช่
<laughs> ดิบ
ปรากฏเปิดมาอีกทีไม่ได้เหว่งโอ้
เฮ้ยเออว่ะเออว่ะเออว่ะพี่
เอาไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
ใครๆก็ได้อะตอนเนี้ย
เหว่งเหว่ง โหตอบว่าเออเอาแค่นี้แหละพอแล้ว
คุณกอไก่คะเป็นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ยูนิเซ็ก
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 เหว่งเปล่าวะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่แน่ๆอะ
อาจจะเป็นพี่เหว่งก็ได้นะแต่ว่าเราไม่ได้คิดว่าจะตอบคนนี้เป็น ASMR อยู่แล้วถูกปะล่ะ
ใช่
ใช่
ขอไข่ค่ะ
ผมถามก่อนแล้วกันคุณขอไข่ครับปกติเวลาทำ ASMR ใช้เวลาทำประมาณกี่นาทีอะครับ
สามชั่วโมงค่ะ
เนี่ยดูน้ำเสียงเขา
สามชั่วโมงค่ะ
เฮ้ยเหมือนพี่เซนเลยเสียงอ่ะอ่ะงั้นผมถามก่อน
ดิ
อืม
คุณขอไข่ครับคุณทำ ASMR มานานยังครับ
สามปีค่ะ
พี่เซนเอ้ยว่าพี่เซน
โกหกคำตอบนี่โกหกสามชั่วโมงแล้วก็ตอบสามปี
คิดด้วยมีคิดด้วย
เขาอาจจะแบบว่าตอบให้เราแบบหลงก็ได้
อื
เออก็จริง
ม
แบบว่าตอบมั่วๆให้เรา
แบบเพราะว่า เสียงกระซิบอะเอ้ยว่ามันก็มีความคล้ายกันได้อะเพราะมันแบบมันเป็นลม
อืม
อ๋อ
เยอะอะคุณขอไข่คุณคือพี่เซนใช่ไหมคะ
<laughs>
ไม่บอกค่ะ ปล่อยให้งง
เฮ้ยพี่เซน
เฮ้ยเออหรือว่าพี่เซนจริง
เออเหมือน
เพราะว่าเสียงเขาอะมันจะเป็นแบบบอกไม่ถูกอะ
ๆพี่เซนเสียงเหมือนกระต่ายอะ
อืม
กระต่ายกระต่ายเสียงไงวะ
<laughs> เออ
อ่ะโอเคคุณคอควายค่ะ
อ่า คงไม่ใช่นัดหรอก
อ่ะเอยเอยถามก่อนคุณคอควายเมื่อกี้ลืมเปิดไมค์หรือเปล่าคะ
ผิดด้านครับ
อะไร
ผิดด้านครับ <laughs>
ผิด <laughs> เฮ้ยแต่เขาเขาตอบค่ะอ๋อเขาพูดค่ะใช่ไหม
ใช่
แต่เขาก็อาจจะสลับสลอกสลับสลอกได้
เฮ้ยหรือหรือหรือมีอีกมีอีก
หรือ
มีอีก
ยังไงยังไงยังไง
แว็บหนึ่งคืออาจจะเป็นครีเอทีฟเล่นเองว่าระหว่างที่เราถามอะบิวอาจจะปิดไมค์นี้แล้วก็แล้วก็ไปเปิดไมค์คอควาย
ก็คือพี่บิวเหรอ
อ๋อ อ๋
อ่า
เฮ้ย
อ
คิดลึกไปคิดลึกไปอย่าเลยคุณคอควายครับคุณทำ ASMR เมื่อกี้นี้ใช้ของไปกี่อย่างครับ
ประมาณแปดอย่างครับ
แปดอย่างครับ
เฮ้ย
แปดอย่างครับ
พี่โต้พี่โต้พูดอะรู้ปะเอ้ยมองเป็นพี่บิวเลย <laughs> ฟังเป็นแบบพี่บิวทันทีเลยอะ
<laughs> คอควายสลับไมค์ไปมานี่เหนื่อยไหมครับ
ประมาณหนึ่งครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นครับเลยเห็นไหม
<laughs> <chuckles>
พี่ปองตะกี้พี่
อะฮะ
ยิงคำถามไปว่าสลับไมค์ไปมาเหรอหรือเป็นพี่สงไม่เพราะว่าหนึ่งหนึ่งเพราะว่าสลับไมค์ไปมาน่าจะเป็นคนที่ทำอาชีพที่ต้องใช้อุปกรณ์อัดเสียงหลากหลายนึกออกปะอาจจะอาจจะเฉย
<laughs> อืม ก็อาจจะเป็นไปได้นะ อาจจะเป็นไปได้นะ อาจจะไอ้สงอีกแล้วก็ได้
ๆอ่ะงองู
มาพี่ถามก่อน
อ่ะอ่ะโอเคโอเค
โอเค
คุณงองูครับ คุณใช้ไมค์ ASMR ยี่ห้ออะไรครับ
อ่า ใช้ของศุภลักษณ์ค่ะ
ซุปเปอร์ลัก
สุ เฮ้ย
<chuckles>
เสียงเนี่ยเสียงนิ่มมาก
สุภลักษณ์เป็นยี่ห้อใหม่เหรอพี่ปอง
ซุปเปอร์ลักครับ ไม่ใช่สุภลักษณ์
เออ
<laughs>
อ๋อสุภลักษณ์
มา
เออ
มายี่ห้อคนไทย
คนงองูครับคนมีไมค์ที่แบบว่าแยกสองฝั่งปะที่เหมือนเห็นเป็นหูสองข้างเหมือนผมเคยเห็นนะครับ
อันนั้นก็มีเหมือนกันค่ะ แต่ไม่ได้ใช้
อืม อันนี้คือถามเพื่อแบบจะจะฟังเนื้อเสียงเขาอย่างเดียวนะตอนนี้
ใช่ใช่อ่าคุณคุณงองูคะคุณงองูใช้เวลาทำ ASMR คลิปหนึ่งกี่นาทีกี่ชั่วโมงคะ
ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
อืมอันนี้น่าจะจริง
อื
เฮ้ยเอ้ยว่าอันเนี้ยจริงกว่าพี่ปองเพราะว่า ASMR เขาคงไม่อัดยาวยันสามชั่วโมงหรืออะไรแบบเนี้
ม อืม อืม
ใช่เขาคงนั่งเบื่อแล้วอ่ะคนที่อัด
ยหรือเปล่า
นั่นน่ะ
ใช่เพราะว่า
เองอ่ะ
สินะ
ปกติ ASMR เขาไม่ตัดปะเขาไม่ค่อยตัดเขาจะแบบปล่อยปล่อย
อืม
อืม
ทิ้งอะไรเงี้ยคนนี้
ใช่มีบางคนตัดบ้าง
ใช่พี่
อืม มีมีมีบางอันที่ตัดบ้าง
ใช่พี่เซนทีหลังเอาเวลาอัดไปเล่นกับบัวลอยนะ
แต่พี่เซนอาจจะทำได้ดีเพราะว่าพี่เซนเคยทำช่องของกินนี่ <laughs> ไม่ตอนนี้คือเราขอเป็นพี่เซนแล้วเรียบร้อย
เออ
<laughs> แบบพอแล้วอะ <laughs> อย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะ
อ่ะถามหมดแล้ว
อ่ะถาม
อ่าโอเคโอเค
โอเค
หมดแล้ว
ปิดกล้องเลยค่ะอ่ะเปิดตาได้
อ่าโอเค
ว้าว
ยังไง
งองู
คิดว่างองู
นี่นี่ตอบงองูแล้วเพราะว่าด้วยเสียงพูดเขาอะ
อืม
อืม
ฟังกี่ครั้งคุณภาพไมค์ก็ดีดี
เออเออเออ
อืม แต่พี่ยังขอกักไว้เป็นขอไข่เหมือนเดิมไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าผิดจะได้ไม่ผิดเหมือนกันทุกคน
<laughs> กระจายความเสี่ยง
ตอนแรกที่วิเคราะห์กันบอกว่ากอไก่นี่มีใครบ้างนะคะ
ตอนแรกอะตอนแรกเลยคิดว่าเป็นเอ่อพี่นัทพี่หมีพี่ป๋าพอคำถามสุดท้ายมาคิดว่าเป็นพี่เหว่งด้วย
พี่หมี ป๋า
เคาะเลย
พี่หมีไหม
เคาะเลยคิดว่าเป็นพี่หมี
อ่ะหมี
กอไก่นะแล้วขอไข่ล่ะ
พี่เซน
พี่เซน
เซน
ผมไม่รู้อ่ะผมผมรู้สึกว่าผมจำเสียงเขาได้ว่าการออกเสียงเขามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาเป็นเอกลักษณ์
หรือเปล่าวะ เอ้ย
อืมชัวร์ๆเลยนะ
อืม แต่พี่กักไว้ว่าเป็น ASMR ตัวจริง
โอ้
อ่าไว้ก่อน
อ๋อ
ย
แต่สองคนแทงว่าเป็นเซนไปก่อนเออ
เออเออ
อืมอืม
อ่าอ่าคอควายล่ะ
อ่ะอ่ะ คอควาย
ไม่สงกรานต์ก็เติร์ด
อ๋อ
เออเออก็ยังคิดว่าแอบเป็นพี่เติร์ดด้วยป่ะ
อืมอืมเป็นไปได้เอ๊ะ
อ่าคิดว่าเป็นพี่เติร์ด
อืม
อ่ะพี่เติร์ดอ่ะพี่เติร์ด
อ่ะอ่ะ
งองูล่ะคะ
ตัวจริง
งองู
อืม
ตัวจริงแต่คือไม่รู้เป็นใคร
อ่ะงองูคือตัวจริงเป็นคำตอบสุดท้ายไหมคะ
เอาเอาวะ พี่ไม่ไม่แทงสวนแล้วเว้ย ตามก็ได้วะตามเอ้ยตามโต้ก็ได้วะ
เออคราวที่แล้ว คราวที่แล้วแทงสวนนี่คือกระจายเลย
<laughs>
อ่ะงองูเป็นตัวจริงใช่ไหมพี่ปอง
เอา งองูเป็นตัวจริง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเปิดเฉพาะคนที่คิดว่าไม่ใช่ก่อน
อ่ะ
อ่ะคิดว่าใครไม่ใช่เอาอยากเปิดใครคนแรก
โอเค
กอไก่ไหม
กอไก่กอไก่
คุณกอไก่คุณคือ ASMR ตัวจริงหรือไม่คะ
นั่นไง
สวัสดีครับผมมีแล้วมา
ยังสำลักอยู่เลย
เลยฮะ
ถ้าพี่ไม่หลุดไอนะพี่หมีโห
มันติดคอ
จะเนียน
พี่ทนไปแล้วทนไม่ได้
พี่หมีกินอะไรอยู่
มาม่าช้างน้อยแล้วมันติดคอเมื่อกี้
ว่า
โอ้โหแล้วก็น้ำเปล่าเหรอ
ใช่พี่เลยรีบกินน้ำเปล่าตาม
เออ
โอเคขอไข่ครับ
คนต่อไปอยากเปิดใครคะ
ขอไข่เลยไหมอ่ะคอควายก่อนก็ได้อ่ะ
คอควายไหม
คอควายคอควาย
ลุ้นเล่นเพราะคอควายเราไม่ค่อยมั่นใจใช่ไหม
เออคอควาย ใช่ใช่
อืม
อ่ะ
เปิดกล้องเลยค่ะ
ผมว่าไม่ใช่พี่เติร์ดนะ
เอ้ยไม่ปิดด้วย
เปิดไมค์ด้วยหรือเปล่า
เปิดไมค์เปิดไมค์ป่าเปิดไมค์
กินอะไรอ่ะ
พี่ป่าเอาไมค์ไปไว้ไหนตอนทำเสียงอะ
ไอ้ไมค์มันอยู่ฝั่งนี้ใช่ปะ แต่พี่พอพี่ปุ๊บมันอยู่มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ติดตัวไอ้เราก็ทำไปดิไม่ออกเลยไม่ติดเลย
ปิดด้านแล้ว
โอ้แล้วของแบบว่าเต็มมากอ่ะมีเป๊ปซี่มีเมล็ด
อืม
ไม่ได้ยิน
ทานตะวันเต็มไปหมดเลย
ไม่ได้ยิน
นี่มายันอันนี้เลยมาตลับเมตร
อันนี้ที่บอกว่าเป็นตะเกียบอ่ะอันนี้ที่บอกทายว่าเป็นตะเกียบกันนะคือเสียงอันนี้นะ
ตลับเมตร
คือตลับเมตร
อ๋อเสียงตลับเมตรเหรออ๋อ
อ๋อ
อืมเออแต่เราสัมผัสได้ตั้งแต่รอบแรกเลยที่เขาเล่นกันนะรู้สึกว่ากอไก่กับคอควายเนี่ยมาจากหมู่บ้านเดียวกัน
ใช่
<laughs> จังหวะอะไรมันคล้ายกันไปหมด
อ่ะ อืม
เอาตัวที่คิดว่าตัวจริงเลยไหมคะ
เอาขอไข่ ตัวจริงเหรอ
เออเอาตัวจริงเลยเอาตัวจริง
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
เลยสองคนแล้ว
ค่อนข้างมั่นใจเอ้ยพี่ค่อนข้างมั่นใจว่างองูน่าใช่
เอออ่ะโอเค
อ่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ไปครับ
งองูนะคะคือ ASMR ตัวจริงแน่นอนใช่ไหมคะเปิดกล้องเลยค่ะ
งองู
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เฮ้ยพี่เมิร์ดไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะ
นี่บ้านเดียวกับพี่ป๋าเลยนี่
ครับบ้านเดียวกันนะฮะ
หลังเดียวกันเลยนะ
ไม่พี่โคตรดีอุ้ยนั่งข้างๆกันด้วย
ต้องสลับกันไปสลับกันมาเลย
ไอ้เหี้ย
นั่นไง
เนี่ยเขาแล้วเขาก็ไม่ได้โกหกกันเขาใช้ไมค์ซุปเปอร์ลักนี่ไง
ใช่ครับของจริงฮะ
สุภลักษณ์ของมึงอะโต้
ไทยเชีย
พลาดนะ โดนหลอกกันเป็นแถวเลย มีแต่เนี่ยถ้าถ้าเชื่อพี่ปิงปองอ่ะ
ถ้าเชื่อปิงปองก็ถูกแล้ว
ใช่อ่ะให้เขาให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้งองูโชว์ให้ดูก่อนไหมว่าเขาใช้อะไรทำบ้าง
พี่เมิร์ดโชว์หน่อยพี่ใช้อะไรบ้าง
ใช้
ไอเสียงบึงบึงอ่ะบึงบึง
มึงบึงใช้นี่มันเป็นยาง
อ๋อ
อันนี้บอกว่าเป็นเสียงเขียนแต่แกเป็นเสียงฝาของกล่องมันเป็นกระดาษแล้วมันถูกันมันก็เลย
มืออาชีพ
มืออาชีพแล้ว
เก่งมาก
สุภลักษณ์สุภลักษณ์คือที่สุด
สุภลักษณ์ไม่สุภลักษณ์ดี
แล้วก็อย่างที่บอกว่าอีกอันหนึ่งสำคัญมากมันไม่รู้จะเอาอะไรแล้วมันต้องรีบคว้ามาก่อนเราก็เลยใช้ฟิสเมนและเคี้ยวสองเม็ดติดเลยแม่งเย็นแบบ ไปทั่วร่างกายอ่ะแม่งเย็นแบบเย็นวาบเลยอ่ะ
เย็นวาบ
ตายเถอะ
โอ้ยไม่คิดไม่คิดว่าจะเอามาโอ้ตายแล้วผมขอโทษครับคุณขอไข่ผมขอโทษจริงครับ
พี่เซนนะคะ
พี่เซน
ขอโทษพี่เซน
อย่างน้อยๆก็ไม่น่าเกลียดเห็นป่าวผมก็แบบว่า
เออ
ไม่ว่าขอไข่เอ้ย
คุณขอไข่ครับเปิดกล้องได้เลยค่ะ
โอ้โห
อุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณมิ้นนะคะคุณมิ้น
น้องมิ้นน้องมิ้นน้องมิ้น
อ๋อนี่พี่ปองฟังอยู่เหรอ
ผมฟังเขาเป็นประจำครับผมเป็นหนึ่งในเป็นหนึ่งในตัวเลือกยามค่ำคืนครับผม
ขอบคุณค่ะ
อ๋อรอบนี้คุณมิ้นใช้ไมค์หูฟังมันก็เลยมีเสียงน้อยไง
ใช่
ใช่
ตอนตอนนี้ไปคุยกับคุณมิ้นคือบอกว่าไม่ต้องเอาไมค์ดีมาก
นั่นไง
เจอสุภลักษณ์ซะ
เยี่ยมเลย
กินเรียบ
เฮ้ยแต่ผมก็ยังรู้สึกไงว่าแบบว่าตอนแรกอะที่บอกไงว่างองูเขาถ้าเขาเป็น ASMR เขาก็เป็น ASMR สายมือหนักนะไม่ค่อย
ใช่เพราะรอบรอบความสามารถอะคือคุณมินทำได้แบบดีมากอะ
แต่คือมาตก
มาตายอะพอรอบสุดท้าย ที่ตอบคำถาม
โดนปั่น
สุภลักษณ์สุภลักษณ์เท่านั้น
เออแล้วเสียงคุณมิ้นดันพูดคล้ายๆเซนอีกไง
ใช่
เออใช่
เสียงกระซิบ
โชว์ให้ดูหน่อยไหมครับว่าทำใช้ใช้อะไรบ้าง
ผมรู้เลยว่าอันแรกขูดเบาะใช่ไหม
มีหลายอย่างมีสเปรย์จริงๆก็คือเอามาเขย่าแล้วก็ ฉีด แล้วก็อันเมื่อกี้มีหลายคนสงสัยก็คืออันนี้ค่ะมันเป็นแบบโหลใส่น้ำ มันจะได้แบบ
อ๋อ เออเราลืมคิดไอ้เทคนิคนี้ไปเลยพอไปเจอไมค์ดีๆเข้านี่เรียบร้อยเลยโดนปั่น
มีเสียงควบมาด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ใช่มีอันนี้ที่รองหม้อค่ะ
อ๋อเป็นของบอก
คือจังหวะ
เมื่อกี้ที่คุณมิ้นทำอ่ะนี่คอควายนี่คือหาของลืมเลยนะ
ตอนแรกว่ามีเยอะแล้วตอนแรกว่ามีเยอะแล้ว
เจอตัวจริงเข้าไป
เอาอะไรดีวะ
สุดยอด
โอเครอบนี้แพ้ไปนะคะ
แพ้ครับผมไม่แพ้
แต่จับไอ้หมีได้ทุกรอบเลยนะ
เออได้ทุกรอบเลย
ไอ้หมีมาเล่นทีไรไอ้หมี
ก็ไอขนาดนั้นนะ
ไม่คิดว่า เอ เอฟ ตัวจริงเขาจะแบบหลุดบ้างเหรอ
หลุดกระแทกเลยนะ
ไม่แต่ถึงยังไงถึงวันนี้เราจะแพ้แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าภูมิใจที่ว่าผมจะจำเสียงของคุณมิ้นได้แสดงว่าเรายังเป็นแบบเรายัง
จ้า
ใช่เพราะว่าเอ้ยกับพี่โต้งเนี่ยอาจจะแบบไม่ใช่แฟน ASMR ตัวจริงไงแบบไม่ได้ไม่ค่อยได้ฟัง
แต่พี่ปองเขาวิเคราะห์แบบเก่งมากเลยนะครับแบบว่ารู้น้ำหนักเสียงคนไหนเสียงหนักคนไหนเสียงเบาอ่ะ
เพราะผมฟังบ่อย
ตัวจริงตัวจริง
เมื่อกี้ยังเดียลองนำคนแรกมาอยู่เลย
ให้ฝากช่องทางติดต่ออะไรพูดพูดกันได้เลยครับ
ก็บางมากไม่มีอะไรมากครับก็แค่ลองเข้าไปดูคลิปพวกเรานะฮะที่เซิร์ฟเวอร์ YouTube บางละมาดก็แค่นั้นครับถ้าชอบก็กด subscribe ให้พวกเราให้กำลังใจพวกเราด้วยครับผม
ครับให้พวกเรามุ่งสู่หนึ่งแสน subscriber
subscriber ขอบคุณมากครับ
เย้ต่อคุณมิ้นเลยไหมครับ
ค่ะของมิ้นก็มี YouTube นะคะชื่อว่ามิ้น พี ASMR เป็นช่องทาง YouTube ค่ะ
คุณเมิร์ดได้ข่าวว่าคุณ stream เกม
เมิร์ด
อ๋อครับผมก็ฝากช่อง stream เกม stream ใน Twitch นะครับผมชื่อช่อง Merge Game Over นะครับผม M E R G E J O E ครับผมครับ
โอ้
ครับผม
อ่าโอเค Merge Game Over
ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
วันนี้ผมไปแล้วเสียงใครวะ ASMR ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Popมั้ย